ที่เราปรับยุทธวิธีในวันนี้หรือในขณะนี้ก็เพราะว่า ทางฝ่ายทหารท่านผบ.เหตุการณ์แล้วก็ท่านรองอำนวยเนี่ยครับได้ประเมินสถานการณ์ว่า ขณะนี้เหตุการณ์น่าจะคลี่คลายไปในทางที่ดีไม่น่าจะมีการชุมนุมในบริเวณนี้เกิดขึ้นจากเดิมที่เรา จะปิดการจราจร4แยก4จุดอย่างเต็มที่เราจึงผ่อนปลนผ่อนคลายสถานการณ์ปล่อยให้รถนะครับ ที่เราตรวจ สอบหรือตรวจค้นแล้วว่าไม่น่า จะมีผู้ชุมนุมปะปนเข้ามาให้ผ่านได้นะครับเพื่อเป็นการบรรเทา การจราจรแล้วก็ไม่ทำให้ผู้ที่สัญจรไปมาเดือดร้อน
คนนะคะให้อยู่ในพื้นที่
รักเท่าเทียมกัน ยังไม่เจอยังซึ้งใจ